สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม วันนี้มาทำวิธีการให้น้ำทุเรียนเวลาไหนดีครับ นี่ครับผมครับเวลาไหนครับนี่ครับดูครับแสง ตอนเช้าเลยครับ7 โมง 6 โมงผมก็อัดแล้วครับ นี่ครับอัดไปเลย ผมทุเรียนแก่นะวันนี้มาถ่ายทุเรียนแก่ให้ดูกันนะทุเรียน 40-50 ปีครับที่ปู่ปลูกไว้นี่ครับ นี่ อยู่แบบ สุดๆนะครับสูงนะครับสุดๆสูงสุดๆเลยครับ ทำไมให้เวลาช่วงเช้าล่ะครับ ดูศึกษามาหลายๆคนนะ บางคนก็ว่าช่วงเย็นมั่ง ช่วงเช้ามั่งช่วงบ่ายมั่งแต่ของผมเนี่ยครับจะเป็นช่วงเช้าที่ส่วนใหญ่นะ เนี่ยครับอัดดอกไป อัดดอกไป นี่ครับ นี่ครับ เขาอัดป่านี้นะส่วนมากนะของผมนะ ผมจะให้ช่วง เช้าเช้า 10 กว่าๆผมก็หยุดอัดแล้วครับ นี่ ทุเรียนต้นนี้ก็ ดูครับ อยู่มันกับต้นไทรเลยอะ <laughs> ใหญ่ครับ ทุเรียนแก่ อัดไปครับ เนื่องจากยังไงนะครับ เนื่องจาก ดอก ฟอ ดอกเหี่ยว แต่ทุเรียนแก่ไม่ค่อยมีผลนะทุเรียนแก่ผมก็ให้ปกตินะบางคนก็บอกว่าอุ้ย ฝนตกแล้วไม่ต้องให้หรอกน้ำอ่ะไม่ได้ครับ แล้วแต่บางคนนะเราก็ ว่าใครไม่ได้แต่ของผมเนี่ยผมอัดต่อเนื่องครับ ฝนแรง3 วันวันนี้วันที่3แดดออกเปรี้ยง ร้อนมา3 วันติดครับ ร้อนมา3 วันติดเลยนะครับให้ทุเรียน ตอนนี้ก็ออกแล้วครับออกดอกทุเรียนสาวนะ ต้นนู้นทุเรียนแก่ก็ดอกเต็มครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ครับ ทุเรียนแก่ ต้นนี้คาดว่าน่าจะให้พรุ่งนี้นะ วันนี้ให้ทุเรียนสาวทุเรียนอีกฝั่งหนึ่งก่อน นี่ครับเครื่อง ได้ยินเสียงเครื่องไหม เครื่องดีเซลสูบตั้งครับ ดันตะลุทะลวงไปเลยครับ ดันแรงมากนี่ครับดันขึ้นเขานะ เขามาเดี๋ยวจะให้ดู อีกทีนึงวิธีการ ดันมาไกลไหมหรือว่าใกล้ไหมมาดูกัน นี่ครับดอกทุเรียนก็เริ่มมาครับ นี่ ทุเรียนแก่จะไม่มีผลอะไรนะ ดอกสีปกติสีเขียวจะไม่ฝ่อจะไม่แดงนะ ถ้าดอกสีแดงเนี่ยน่ากลัวครับ น่ากลัวจะหล่นนะ เหี่ยวคาต้นครับ นี่ ให้ไปครับครึ่งชั่วโมงครับของผมครึ่งชั่วโมง ทุเรียนแก่อีกต้นหนึ่งก็คือ เบญจพรรณครับเบญจพรรณ ปลูกเสริมไว้ เบญจพรรณก็ต้องให้น้ำครับดอกก็เริ่มมา ผมตั้งสปริงเกอร์ทำไมเยอะจังผมตั้งไว้4หัวนะ4หัวครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวชุ่มฉ่ำครับ ถ้า2หัวเนี่ยมันช้าครับ ช้าผมก็เลย ใส่1 2 3 4 4หัว แป๊บเดียวครับทุเรียนแก่มัน ยังไงอะ มันทรงพุ่มใหญ่ ทรงพุ่มใหญ่ผมก็เลยกะว่า4หัวไปเลยแต่ถ้าทุเรียนสาว2ครับ ปกติของเขา บางต้นก็5ไปเลยครับต้นนี้มันใหญ่ครับ ต้นนี้ใหญ่ผมใส่5หัวครับ นี่ทรงพุ่มครับ ทรงพุ่มใหญ่โต ตัวนี้เป็นจะพันก้านยาว ดอกก็เริ่มจะเต็ม นี่ครับผมก็ให้น้ำปกตินะ บางคน ลองดูครับ ฝนตกเสร็จก็อัดน้ำเลยครับไม่ต้องคิดว่าเดี๋ยว ดินเปียกอยู่ ไม่ได้ครับอัดต่อเนื่องครับอย่าไป ยังไงอะ อย่าไปสนใจครับอัดไปเลย นี่ครับ ละลายออกซิเจนนะอย่างที่เขาบอกออกซิเจนอะไรก็ไม่รู้แต่อัดไปเรื่อยครับ นี่ อีกต้นหนึ่งมาเต็มครับทุเรียนแก่อีกต้นหนึ่งอีก2ต้นนู่นครับ นู่นทุเรียนแก่ต้น2ต้นนู่นครับ สูงไหมล่ะ เสาไฟฟ้ายังอายอะครับความสูงนะนี่ครับ สูงให้ดูดอกกัน ดอก นี่เห็นไหมเต็มเลย เต็มเลยครับ ให้ดูแบบถึงพริกถึงขิงเลยครับนี่ครับดอกทุเรียนมาเต็ม ตอนนี้ก็ ปราบเซียนนะตอนนี้ครับตอนนี้ปราบเซียน สูงมากสูงมากๆดูครับ นี่ดอกทุเรียนดูดอกนะ นี่ครับ ล็อกละกี่ชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงดอกทุเรียนสาวต้นนี้ก็ใหญ่นะใหญ่อยู่ครับเป็นพุ่มเป็นพวงเลยอ่ะดูครับ ทุเรียนสาวต้นนี้ประมาณ6 ปี 7 ปีนะอันเนี้ยสูงครับ สูงเพราะว่าอะไรถึงสูงครับทุเรียนของผม เพราะว่าทุเรียนมันอยู่ในบนเขาไง บนเขาที่ลาดปุ๊บ และทุเรียนเนี่ยจะหาแสงมันจะนู่นครับตอนนี้ดู ใหญ่โต ผมดึงเชือกทุกต้นนะเนื่องจากยังไงนะครับ เนื่องจาก ลมมันพัด แล้วก็ต้องดึงเชือกไว้ทุกต้น ต้นนี้3 เส้น ปีนี้ตอนนี้ก็เอา3 เส้นเหมือนครับตอนนี้ก็สูงอะดูครับ ดูลำต้นครับ ไปดูลำต้นใกล้ๆกันว่ามันใหญ่ขนาดไหน นี่ครับ นี่ ดูมืออะ นี่ ใหญ่มากครับ ดูตอนนี้สูง สูง แล้วก็สูงเหมือนเดิมครับ ดูดอกทุเรียนต้นนี้นะ นี่ เต็มเลยครับ เต็มไม่มีที่จะขึ้นแล้วครับ ต้นนี้จะตายอยู่แล้วนะ ไปดูเนื้อหากินของเขานะ ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่สุดยอดมากๆครับผมบอกเลย บอกว่านี่ครับให้ดู นี่เรียบร้อยไปแล้วนะ ตอนนี้ หมดแล้วครับผมทาสีนะ นี่ครับเนื้อหากินของแค่นี้ฝ่ามือ นี่ครับเลี้ยงได้ทั้งต้นนะ ผมเอามากวันทาไว้หายแล้ว ทุเรียนเก๋ตอนนี้ดอกฟอครับ ไม่ลดได้ยังไงครับ ต้องลดครับต้องลดไปเลยอัดไปเลยครับน้ำ ไปเลยน้ำเยอะแยะครับ พี่ๆก็อัดไปเลยครับช่วงเช้าดีสุดนะ แต่บางคนก็บอกช่วงบ่ายแต่ของผมช่วงเช้านะ ช่วงเช้าครับอัดจะเต็มไปเลย ครึ่งชั่วโมงครับ สวยงามครับครึ่งชั่วโมง พอดีครับ ไม่เยอะไม่มากไม่น้อย ก็ วันเว้นวันครับช่วงนี้วันเว้นวัน เดี๋ยวถ้า ตกมาอีกทีก็เราไม่ต้องกลัวไงถ้าฝนตกมาแล้วเพราะว่าเรารดน้ำมันทุกวันมันอิ่มน้ำแล้วมันจะไม่กินเยอะมันจะไม่กินเยอะแล้วจะไม่ถีบดอกแล้ว ผมศึกษามาจากพี่ๆนี่แหละครับไม่ได้เก่งอะไรมาก ก็ศึกษามาดูมาเรื่อยๆว่าให้น้ำทุเรียนช่วงไหนดี ก็ช่วงเช้าครับดีสุด ช่วงเช้าเมื่อก่อน ก็ให้ช่วงเย็นอยู่นะ แต่เขามาทักหลายคนบอกว่าทำไมไม่รดช่วงเช้า จัดไปครับช่วงเช้าก็ช่วงเช้า ช่วงเช้ายังไงอะปากใบมันเปิดแสงรับแสงกินอาหารปรุงอาหารนะผมก็เลยน่าจะใช่นะนี่ครับก็ลดประมาณ ดอกร่วงไปเยอะนะประมาณ 3-4 วันเนี่ยผมให้น้ำช่วงให้น้ำมาทุกวันวันเว้นวันนะ ฝั่งนู้นมั่งฝั่งนี้มั่งสลับกันฝั่งเขานู้นมั่งฝั่งเขานี้มั่งให้น้ำช่วยทุกวันเลย นี่ครับดินก็ชุ่มฉ่ำปกติดินก็มาแล้วเริ่มจะชุ่มฉ่ำ ประมาณนี้ครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าให้น้ำช่วงไหนนี่คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับจะทำให้ดู ให้เรื่อยๆเลยครับช่วงนี้อัปเดตคลิปใหม่ครับ อัปเดตเป็นสวนทุเรียนกับเครื่องมือช่างรถซิ่งจะไม่ได้ไปถ่ายแล้วเพราะว่า มาทำทุเรียนแล้วไงครับมันเลยไม่มีเวลาแล้ว มาทำสวนทุเรียนแบบจะเต็มเลยปีนี้ อัปเดตช่องใหม่รอบคลิปใหม่หมด เริ่มใหม่ครับ โอเคครับประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ สวัสดีครับ